I know where we can go. I know where we can go. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight.
อันนี้คือดอกฟักทองนะคะ เราจะพึ่งเจ้าผึ้งน้อยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องช่วยมันผสมพันธุ์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เจอแล้วนี่ดอกตัวเมียนะคะ มันจะมี นี่ลูกเล็กๆ เราก็แค่เอาอันนี้นะคะ ดอกตัวผู้จุ่มลงไปเลยค่ะ เคาะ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 แม่บอกว่าเอาลงไปไว้ในนี้เลย โอเค ตอนนี้ฟิชเจอริงกันแล้วเรียบร้อยนะคะ รอดูต่อไปค่ะว่าจะลูกใหญ่แค่ไหน ตอนนี้แม่รดน้ำใกล้จะเสร็จหรือยังคะ อ้าวไม่ตอบ เขิน อันนี้คือกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอม ปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะ นู่นใช่หมดเลย กล้วยหอม มะเขือคุณแม่ค่ะ สวยมาก ลูกเล็กๆ อันนี้ปลูกได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ดูสภาพต้นก็จะเย็นๆ ผ่านการออกลูกมาแล้วหลายรอบ นี่ดอกใหม่กำลังขึ้นนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้เป็นรุ่นที่3แล้วนะคะ ก็จะปลูกห่างๆกันไว้นะคะ ไม่ปลูกซ้ำที่เดิมนะคะ เพื่อป้องกันการเป็นโรคนะคะ อันนี้คือสลัดแก้วนะคะ ที่เขาเอาไว้ไปใส่ในจานสลัดที่พิเศษพิเศษหน่อยนะคะ ก็จะเป็นพวกสลัดแก้วนะคะ ที่รอให้โตก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูต้นหอมคุณแม่สิคะ โอ้โห ลำต้นนี่แบบอวบมาก อันนี้เพิ่งปลูกไปเมื่อวานนะคะ เป็นแตงกวา นี่เลยค่ะ เราต้องมารอดูกันนะคะว่าลูกมันจะดกเหมือนในภาพหรือเปล่านะคะ อันนี้รู้ไหมคะว่าดอกอะไร นี่คือดอกแมวกันมันแก้วค่ะ ได้อภินันทนาการมาจาก ใครบางคนนะคะ นี่มีดอกแล้วแสดงว่าใต้ดินต้องมีหัวมันอยู่แน่ๆเลย แต่วันนี้เราจะยังไม่ขุดนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาขุดมันแก้วกันนะคะ